ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับไมค์ครับสำหรับ Roblox กันอีกแล้วเนาะวันนี้เราจะมาเล่น Roblox part ที่หนึ่ง
เออเชีย อืม อ่ะ นี่นี่นี่ เนี่ยคนคุยเนี่ย เอาละ คุยกับตัวเองก็ได้นะเนี่ย คุณ แฮปปี้แมวตูดหมึก มันเป็นยังไงต้องมาแกล้งกันด้วย กดดิ บิน อยากกลับมาที่บ้านแล้วอ่ะกดวนกลับ หาสร้างบ้านใหม่ก็ได้ เนี่ยแหละตรงเนี้ย โอเคบ้านตัวเองก่อน ตรงนี้มีเราจะทำตามสัญญา
คลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไป Roblox เราควรจะเล่น map อะไรคอมเมนต์บริเวณด้านล่างได้เลย ถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้บาย